สวัสดีครับอินดี้กินอะไรครับ
อืม
หนูกำลังกินอะไรคะ
อืม
มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับนี่ฝีมือป๊าป๊าทำเองนะครับอร่อยไหม เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเลยเหรอ เปรี้ยวจี๊ดไหม สะใจ วิตามินซีสูงนะครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ ลองชิมได้นะครับ ใครสนใจอยากชิม inbox เลยนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะ
เปรี้ยว
ไหน
เปรี้ยว
รีวิวดิรีวิวดิรีวิวดิ
เปรี้ยว
น้ำมันเป็นไงน้ำมันหวานไหม
มันมันเปรี้ยว
น้ำมันเปรี้ยว <laughs> ทำไมกินโอ้โหซดน้ำเลยนะ ดูซดน้ำเลยนะครับโอ้โหซดน้ำเลยครับโอ้โห หนูซดน้ำเลยนะครับ
เปรี้ยวอ่ะ
สดชื่นไหม สดชื่นไหมคะ ไหนทำหน้าเปรี้ยวสิ ทำหน้าเปรี้ยวๆสิ
และ
<laughs> โอ้ย ระวังน้ำหกนะคะ เออใส่น้ำด้วย แวะทำไมกินเยอะจังเลย อือหือ นะครับ นี่ดูน้ำสิดูน้ำสิน้ำมันสีแบบออกแบบ โอ้ยดูน้ำสิครับ ซีดเลยซีดเลยนะซีดเลย
เปรี้ยวอ่ะ
เอาไปเก็บ
ก็กินตรงนี้
โอเค
ไม่เจอ
โอ้ โอ้ ซีดเลย ซีดจี๊ดจ๊าด อร่อยเหาะ
ไม่วัน
ไล่ไป
อืม
ไหนอีกคำสิอีกคำโชว์สิ
โอ้
โชว์อีกคำสิ ไปไหนอ่ะไม่กินแล้วเหรอ
จะไปไม่ยังบ้าน
อะไรมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไหนแล้วล่ะ
มีรสชาติเป็นไงบ้างมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนิดนิด ซีดซีด ซีดเลยใช่ไหม ซีดไหม อ้า
อืม
ว โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนกินเสร็จแล้วมันออก ทานเสร็จแล้วมันเรียงดูสิ ไหนสมองจี๊ดไหมโอ้โห จี๊ดเลยโอ้โหเรียงได้โอ้โหเก่งมาก โอ้โห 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 โอ้โห
ที่แรก
โอ้โห สุดยอดเลย
ทางด้า
โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย
วะ
หลังจากที่ทานมะม่วงหาวมะนาวโหนี่ซีดเลยนะฮะ จี๊ดจ๊าดเลยใช่ไหม จี๊ดจ๊าดเลยเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวแจ๊ เปรี้ยวจำแบะ
<laughs>
จำแบะ จำแบะ
โอเค โอเค เรียบร้อย โอเค บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เนี่ยกดตรงไหน กดตรงไหน กดตรงไหน กดทำมือตรงไหน
เออ
กดทำมือตรงไหนฮะ
กด
กดตุ๊ดโอเค เจอกันค่ะ